5 เมนูยอดฮิต ดูเนี่ยไม่อ้วนเลย แต่มันโคตรอ้วนนะครับ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมไปกินข้าวกับน้องนะครับก็น้องที่สนิทเลยเขาบ่นว่าเฮ้ยพี่ฮะผมก็ไม่ได้กินของทอดของมันนะแต่ทำไมน้ำหนักมันแบบ คือแค่ดมมันก็อ้วนแล้วอะ <laughs> นะฮะผมก็แบบ มันก็ขำนะก็เลยถามไปว่าแล้วมื้อเช้ากินอะไรอะ คือเขาตอบแบบภาคภูมิใจสุดๆเลยฮะว่ากูใช่แน่สิ่งที่กูกินมันถูกต้องแน่โอ้พี่ผมกินคลีนครับผมคลีนฮะโยเกิร์ตครับผมซีเรียลฮะกล้วยน้ำว้า1ลูกฮะคลีนไหมครับพี่มันต้องผอมเลยฮะผมแบบ จ้ะฮะเงียบไปเลย3วิฮะตอบเบาๆว่านั่นแหละนั่นแหละตัวดี กินน่ะไม่อ้วนหรอก ดูเหมือนจะไม่อ้วนหรอกแต่โคตรอ้วนอินซูลินเนี่ยพุ่งกระชากถึงฟ้าเลย คือจริงๆหลายคนเนี่ยมันไม่ได้อ้วนเพราะปริมาณอาหารนะท่านเห็นไหมปริมาณอาหารที่น้องผมก็ทานกันนิดเดียว แต่มันอ้วนเพราะว่าทานผิดฮอร์โมนมันพังโดยเฉพาะการทานที่กระชากอินซูลินแบบปังปังปังเนี่ยอินซูลินมันกระชากสวิงขึ้นสวิงลงทั้งวันเนี่ยนะฮะจากอาหารที่ดูเหมือนจะสุขภาพดีเหล่านี้วันนี้ผมรวมมาให้แบบง่ายๆเลยนะ5เมนูที่มันดูไม่อ้วนเนี่ยแต่โคตรอ้วนถ้าท่านทานอยู่อะ ก็แนะนำให้หยุดนะแต่มันชีวิตท่านนะจะหยุดก็หยุดจะไม่ต้องหยุดก็ไม่ต้องหยุดนะฮะเอาตามสะดวกนะฮะไม่เคยบังคับใครอยู่แล้วเอาที่สบายใจ <laughs> เนอะโอเคนะฮะบอกเลยว่าคนไทยชอบมากนะฮะใน5เมนูนี้ผมว่าท่านต้องโดนสักเมนูเลยวะโอเคไหมเอาล่ะก่อนไปพิมพ์มา555ข้อแรกเลยโยเกิร์ตรสผลไม้สดชื่นบวกกราโนล่าโอ้โหเป็นไงฟังดูมันก็สุขภาพนี่หว่าผมบอกเลยฮะฟังดูสุขภาพหน้าตาดี อินซูลินพุ่งถึงฟ้า ดีดลงมาถึงพื้นดินครับโยเกิร์ตนะครับหลายแบรนด์นะครับใส่น้ำตาล 2-4 ช้อนชาท่านไปดูเอาเองผมไม่รู้หรอกแบรนด์ไหนท่านไปดูเอาเองนะครับไปดูเอาเองใช้ความรู้ดูเอาเองนะครับคลิกมาดูนะฮะถ้าดูฉลากไม่เป็นก็ลำบากชีวิตละต้องจัดการด้วยตัวเองนะฮะส่วนกราโนล่านะครับกินหวานเจี๊ยบใส่น้ำผึ้งไซรัปนะครับถ้าไปดูนะฮะมันก็ถ้าเขียน corn fructose corn syrup ฟรุกโตสนู่นฟรุกโตสนี่มอลโตเด็กตินนั่นแหละเอางี้ถ้ากินแล้วมันกรอบมันหวาน แล้วท่านบอกจะสุขภาพดีไหว้พระเหรอฮะไม่สุขภาพดีนะฮะ คือพอมันรวมกันฮะโยเกิร์ตผลไม้นะฮะที่น้ำตาลสูงปี๊ดกราโนล่าที่หวานเจี๊ยบรวมกันคือระเบิดน้ำตาลในร่างฮะวิ่งเข้าตับเต็มๆปังปังปังอินซูลินนี่พุ่งปี๊ดนะฮะพุ่งสูงขึ้นตกฮวบป๊าบหิวเร็วอยากกินเพิ่มวนลูปอ้วนครับอ้วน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 แบบนี้เลยวิธีแก้เนาะถ้าจะกินจริงๆโยเกิร์ตได้ไหมได้แต่ต้องเลือกเป็นกรีกโยเกิร์ตไม่หวานนะครับอันที่2คือถ้าจะเติมกราโนล่าส่วนตัวผมไม่กินนะฮะไม่เกี่ยวกับแบรนด์ไหนทั้งสิ้นนะคือผมไม่กินนะท่านจะกินก็กินนะฮะแต่ว่าให้เสริมถั่วแอลมอนด์สักกำมือแทนก็ดี นะครับ ข้อที่2ครับขนมปังโฮลวีต2แผ่นเต็มๆ เป็นไงขนมปังโฮลวีตมันก็ต้องสุขภาพดีดิโฮลวีตมันสุขภาพดี แต่จริงๆคือ ต้องบอกเงี้ยโควิดหลายยี่ห้อแล้วกันไม่รู้ยี่ห้อไหนไปดูเองนะครับมันก็โควิดแค่ชื่อหรือเปล่าเนาะดัชนีน้ำตาลมันก็ไม่ได้ต่างกับขนมปังขาวเท่าไหร่นะฮะท่านก็ลองกินดูฮะแล้วก็ลองเจาะเลือดดูเอาเองแล้วกันนะฮะกินไปทีก็อินซูลินก็พุ่งเหมือนเดิมฮะปังปังปังนะฮะพุ่งแรงเก็บไขมันแรงนะฮะคาร์โบไฮเดรตเน้นๆฮะวิธีแก้ถ้าอยากอิ่มนานผมแนะนำพวกอาหารที่เป็นโปรตีนกับไขมันดีอาหารธรรมชาตินี่แหละไข่ต้ม2ฟองอะโวคาโดปลาถั่ว นะฮะผมใช้คำนี้ชนะขนมปังทุกอย่างบนโลกนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะฮะท่านไปจัดการดูแลตัวเองได้เลยนะครับ ข้อที่3ครับชานมไข่มุกแบบหวานน้อยเป็นไงเวลาสั่งต้องหวานน้อย หวานน้อยหวานมากก็เท่ากันแหละคือมันหนักทั้งคู่เพราะอะไรรู้ไหมหวานน้อยไม่ได้บอกว่ามันไม่มีน้ำตาลหวานน้อยก็มีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วแล้วก็ไข่มุกในแก้วเนี่ยคาร์บล้วนๆปรุงแต่งล้วนๆน้ำตาลนี่ข้นจักเลยนะฮะแม้น้ำชาจะหวานน้อยแต่ไข่มุก1แก้วขึ้นไปน้ำตาล 6-12 ช้อนชาครับ แล้วไอ้ชาที่หวานน้อยของท่านเนี่ยถ้าเป็นชานมไอ้ตัวนมก็มีน้ำตาลอยู่ดีก็ระวังแล้วกันนะครับเพราะอินซูลินมันพุ่งเนี่ยร่างกายเก็บไขมันทันทีนะจ๊ะยิ่งพุ่งบ่อยอินซูลินยิ่งดื้อง่ายดื้อง่ายก็อ้วนไวอ้วนไวก็เบาหวานนะจ๊ะไม่ใช่แค่อ้วนอ้วนเสร็จไปเบาหวานเลยฮะโชคดีนะวิธีแก้ถ้าอยากกินจริงๆให้เลือกชาจีน ชาอูหลงไม่ใส่ไข่มุกหวาน 0% ใส่น้ำแข็ง นะครับ แรกๆมันอาจจะไม่อร่อยหรอกแต่ดื่มไปสักพักมันดีกับชีวิตท่านนะครับชีวิตดีเดี๋ยวชีวิตมันก็อร่อยเองครับมาตอนข้อที่4ครับอันนี้ทุกคนคิดว่าสุขภาพดีแบบโคตรๆแล้วผมก็มั่นใจว่ายังมีคนคิดว่าสุขภาพดีอยู่นั่นคือน้ำผลไม้คั้นสด 100% คือผมไม่พูดว่าไอ้ที่ไม่ 100% นี่คือโยนทิ้งส้วมไปเลยนะไม่กินอยู่แล้วนะอันนี้สำหรับผมนะใครจะกินก็กิน อันนี้มันแรงสุดเลยฮะน้ำผลไม้ 100% เพราะหลายคนคิดว่าธรรมชาติเท่ากับปลอดภัย ธรรมชาติดีไหมดีแต่ธรรมชาติทุกอย่างไม่ได้ปลอดภัยถ้ามันผ่านกระบวนการบางอย่างมาแล้วเราไม่เข้าใจมัน น้ำผลไม้เนี่ยมันคือน้ำตาลล้วนๆไม่มีไฟเบอร์ฮะท่านกินส้ม2ผลส่วนใหญ่ท่านก็อิ่ม นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านกินน้ำผลไม้น้ำส้มคั้น1แก้วเนี่ยส้มประมาณ10ผลนะครับท่านกินยังไม่อิ่มเลยฮะต้องกิน2แก้วเหมือนกินส้ม20ลูกนะฮะถ้าแก้วเล็กหน่อยก็อาจจะ3ลูก5ลูกแต่จริงๆแก้วใหญ่ๆคือน้ำส้ม10ลูกนะฮะน้ำตาลเนี่ยพุ่งเร็ว พุ่งแบบพุ่งกระฉูดเลยนะฮะแล้วน้ำตาลแก้วนึงเนี่ยไม่ต่างกับพวกน้ำหวานเลยนะฮะอินซูลินของท่านสวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงทั้งง่วงทั้งหิวทั้งสะสมไขมันวิธีแก้นะครับกินผลไม้เป็นผลเป็นลูกดีกว่านะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะอย่าบีบอย่าคั้นจนกากใยไม่เหลือนะครับถ้าปั่นมันก็ต้องเอาเนื้อเยื่อปั่นไปทั้งลูกอย่างนี้พอไหว ข้อที่5ครับกล้วยน้ำว้า1ลูกตอนเช้าดูเหมือนไม่กินอะไรเลยเนาะลองท้องหน่อยอะเดี๋ยวเวียนหัวนู่นคือไม่หิวก็ไม่ต้องกินจะไปลองท้องอะไรนักหนานะคือกล้วยนี่มันก็ดีนะฮะอร่อยดีนะฮะไม่เถียงหรอกกินได้ไหมได้มันก็เป็นอาหารธรรมชาติแต่กินกล้วยน้ำว้าเฉยๆตอนเช้าไม่ดีเพราะตอนเช้าเป็นช่วงที่ร่างกายไวต่อน้ำตาลที่สุดถ้ากินกล้วยเดี่ยวๆอินซูลินท่านพุ่งทันทีแถมกินกล้วยแล้วนั่งเฉยๆออกกำลังก็ไม่ได้ออกเวทก็ไม่ได้เล่นโอ้โหอินซูลินนี่พุ่งเด้งไปพุ่งเด้งมานะฮะกล้วยไม่ได้ผิดมันผิดที่เราครับคือกินผิดเวลาวิธีแก้อยากกินกล้วยให้กินคู่โปรตีนเช่นกล้วยบวกไข่ต้มบวกถั่วหนึ่งกำมือนะครับหรือกินหลังมื้ออาหารใหญ่ๆไม่ใช่กินเดี่ยวๆตอนท้องว่าง กล้วยไม่เคยผิดผิดที่เราไม่รู้เรื่องแค่นี้เอง สรุปแบบง่ายง่ายๆเลยนะฮะท่านอาจจะไม่ได้อ้วนเพราะกินเยอะแต่ท่านอ้วนเพราะอินซูลินมันพุ่งผิดจังหวะ ซึ่ง 5 เมนูด้านบนผมบอกงี้หน้าตาดูคลีนดูดี และแต่มันทำร้ายฮอร์โมนเผาผลาญแบบเงียบๆผมมั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอี5เมนูข้างบนผมกินมาก่อนไงชีวิตมันเลยแย่มาหลาย10 ปีเพิ่งมาดี10 ปีนี้เพราะว่าอ่านหนังสือเพิ่ม นะฮะบางอย่างมันจะเป็นต้องอ่านหนังสือฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากลีนอยากผอมอยากเขาเรียกว่า sustain body เนี่ยครับ นะครับให้เน้น3อย่างนี้ไว้ก่อนเลยนะจำไว้นะ3อย่างก่อนไปพิมพ์3 3 3มื้อแรกเน้นโปรตีนโปรตีนธรรมชาติไม่ใช่โปรตีนชงนะใครกินโปรตีนชงแล้วหวานผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมไม่แนะนำให้คนที่ผมรักกินส่วนท่านจะกินตามสะดวกนะฮะโปรตีนผงถ้าจะกินต้องไม่หวาน ดูปากผมนะฮะ โปรตีนต้องเป็นโปรตีนธรรมชาติโปรตีนที่หวานสำหรับผมคือไม่ดีสำหรับผมนะฮะ ลดน้ำตาลแฝงคือข้อที่2อะไรที่หวานก็คือไม่ดีอันที่3เลี่ยงผลไม้แบบน้ำอันนี้คือสิ่งที่3มื้อแรกจำเป็นมากที่สุดคือมื้อแรกให้เน้นโปรตีนไขมันดีลดน้ำตาลแฝงและเลี่ยงผลไม้แบบน้ำและแน่นอนครับระบบอินซูลินชอบผักใบเขียวมากๆนะฮะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ลดวันแก่การอักเสบดังนั้นแนะนำให้กินผักเยอะๆวันหนึ่งเนี่ยนะครับ 5-7 กำมือถ้าทานไม่ถึง นี่ครับชนแก้วกันครับ ผงผัก15ชนิดผงผักนาโนจากเพชรบูรณ์นะครับเป็นผักแท้ๆเป็นอาหารจริงๆนะครับก็ไม่ใช่อาหารเสริมเพราะว่ามันมีแต่ผักนะครับส่วนประกอบ15อย่างในผงผักนาโนก็คือผักล้วนๆดังนั้นมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบจากผักสดให้เป็นผักผงเติมน้ำกลับไปเป็นผักสดมีเอนไซม์ผักครบถ้วนนะครับก็ลองทานดูครับก็คนเขาทานแล้วก็ดีนะ ก็คิดง่ายๆท่านทานผักสด15ชนิดติดต่อกัน15วัน ชีวิตท่านจะไม่ดีได้ไงฮะ โคตรตรงไปตรงมานะฮะง่ายๆชนแก้วครับ ถ้าสนใจก็พิมพ์789มาเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ลุยครับ